สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ยายดวนก็สิเอาเรื่องราวของ ตำนานประวัติควายไถนา ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ มาเล่าสู่พี่สู่น้อง สู่ลูกสู่หลานฟังนำกัน สำหรับเรื่องเล่าของ ประวัติของควายไถนานี่ อีแม่เป็นคนเล่าให้ยายดวนฟัง เพราะว่า ก่อนสินอนนี่ อีแม่สิมักเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ลูกให้เต้าฟัง บอกง่ายๆว่ากล่อมลูกนอนพี่น้อง เรื่องเล่าของประวัติควายไถนานี่ อีแม่เราเล่าให้ฟังว่า สมัยตั้งแต่ก่อนกี้น่ะ ควายไถนานี่ สิมีฟันข้างบนเด้พี่น้อง ฟันข้างบนนี่ เต็มปาก แล้วก็ควายนี่สามารถพูดได้ ตั้งแต่ยุคก่อนๆเด้อพี่น้องนี่เด้อมันเป็นตำนานเล่าขานนานมา ควายสิสามารถพูดได้ ถ้าเวลาหิวน้ำ หิวหญ้า ควายนี่ก็สิ เอิ้นบอกเจ้าของคนเลี้ยงนี่ บอกว่าหิวน้ำหิวหญ้า ถ้าเวลาไถนานี่ คาดนานี่ ก็สิบอกว่าพอแล้ว เมื่อย อยากอาบน้ำอยากลงน้ำ ก็สิบอกเจ้าของคนเลี้ยง เพราะว่าควายปากเป็นเว้าเป็นพี่น้อง เจ้าของคนเลี้ยงนี่ก็สิรำคาญแน่เพราะว่า ควายนี่ มีหน้าที่ทำงานแม่นบ่ไถไร่ไถนา ถ้าเวลาเจ้าของคนเลี้ยงนี่ มื้อนี้ สิไถให้มันได้สองไร่จั่งซี้ ยังบ่ทันได้แล้วพอสองไร่พี่น้องควายนี่ก็สิบ่น บ่นว่าเมื่อยปวดขา หนักแอกหนักคอ ก็สิบอกแบบนี้ก็สิบ่แล้วถึงสองแปลงสองไร่นาได้แหม ก็ปลดแอกออกเพราะว่ารำคาญอั่นควายบ่น เวลาเกี่ยวหญ้ามาให้กินนี่ ก็สิบ่นเดะ เกี่ยวแต่หญ้าแก่มาให้กินกินลงไปนี่ออกร้อนท้องออกร้อนไส้ หญ้าอ่อนบ่มีติ บัดเทื่อใช้เราทำการทำงานน่ะนะไถนาคาดนานี่แอกค้ำคออยู่ บ่คิดว่าสิเมื่อยสิล้า อันแนวกินดีดีก็บ่หามาให้กินหญ้าอ่อนอ่อนนั่นสิบ่นแบบนี้พี่น้อง เจ้าของนี่ก็รำคาญในใจแต่ว่า ก็อดเอา เพราะว่า ต้องใช้ควายไถนา พอดีมื้อหนึ่งนี่ เจ้าของอันคนเลี้ยงเอาควายไปเลี้ยง ไปเลี้ยงตามทุ่งไร่ทุ่งนา ไปเลี้ยงแล้ว ตอนเที่ยงเนาะ เจ้าของเพิ่นคาดำนาอยู่ เพิ่นเอาไปผูกไว้ บัดนี้ควายอยากน้ำ ตะโกนฮ้องมาใส่อันเจ้าของคนเลี้ยงเนาะ หิวน้ำแล้ว หิวน้ำแล้ว อยากกินน้ำแล้วนี่ มันแดดนี่ จนว่าสิเที่ยงแล้วนี่ ควายนี่สิบอกเลยตะโกนบอก เจ้าของคนเลี้ยงนี่ ก็สิวางมัดกะพี่น้อง ไปเอาควายไปกินน้ำ บัดนี้เวลาสิเอาเข้าฮ่มนี่ บอกพร้อมได้ว่า บ่อยากอยู่ต้นไม้ต้นนี้มันฮ่มน้อย มันบ่เย็น เลือกสามารถเลือกได้ อยากไปอยู่ฮ่มพู้นต้นบักม่วงใหญ่ๆพู้น สิบอกเจ้าของคนเลี้ยง เจ้าของคนเลี้ยงนี่ก็ได้จูงไปพี่น้อง ไกลปานใดก็ได้เอาไป เพราะว่าควายปากเป็นควายเว้าได้ ถ้าเวลาเอาไปกินน้ำ ไปเห็นหนองน้ำที่มันขุ่นๆ น้ำที่บ่สะอาดน่ะ ไปดมเบิ่ง เงยหน้าขึ้นมาหาเจ้าของคนเลี้ยง บ่กินดอกน้ำหนองนี่ มันเหม็น อยากกินน้ำ น้ำส้าง น้ำบ่อน่ะแหมพี่น้อง เจ้าของควายนั่นก็ได้จูงมา ตักน้ำใส่กระคุขึ้นมาให้ ให้ควายกิน เออ แบบนี้ไคแน่เนาะ น้ำแซ่บ นี่ก็ได้เว้าจั่งซี้ควายพี่น้อง เพราะว่ามันปากเป็น มันเว้าเป็น จนกระทั่งถึงฤดูดำนา เจ้าของนี่ เอาควายออกคอก เอาควายออกคอกแล้วก็ขึ้นหลังควายเด้ สิขี่ควายไปนาพี่น้อง ขี่ไปฮอดกลางทาง ควายบอกว่ามันหนัก ลงแน่ อย่าขี่หลังหลาย พอแล้วมันหนัก ไปนี่ก็ยังสิได้ไถนาอีก คาดนาอีก ก็ยังมาใช้กำลังเราอีกอยู่ ควายว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง เจ้าของคนเลี้ยงก็โตนลงจากหลังควายพี่น้องกระโดดลงมานั่น ก็ได้จูงย่างไปนำกัน พอแต่ไปฮอดนาเนาะ ก็ไถนา ไถนานั่น มื้อนั้น ไถจนฮอดตะเว็นเที่ยงพี่น้อง เวลาตรงสิบสองนาฬิกา ยังบ่ทันได้พักอยู่ เจ้าของนี่อยากให้มันแล้ว บัดนี้ควายนั่นฮ้องขึ้นพี่น้อง แดดๆเนาะ โอ๊ย จะมาใช้งานคักงานแน่ ยามใดสิปลดแอกปลดไถเดี๋ยวนี้ มันตะเว็นเที่ยงแล้ว หิวหญ้าหิวน้ำแล้ว ร้อนก็ร้อน เจ้าของคนเลี้ยงนี่ก็ได้ปลดแอกปลดไถพี่น้องเอาไปแมบน้ำลงน้ำแล้วควายก็บอกต่อว่า เอาขึ้นจากน้ำแล้วล่ะ เอาไปไว้ห่มเด้อสินอนเว้นซะก่อนจังสิไปเฮ็ดเวียกให้ควายนี่บอกจั่งซี้พี่น้องเจ้าของก็ได้จูงไปเข้าห่มกะว่าแต่เว้นบ่ายๆจังเอาไปไถนาไถนาจนแล้วไถนาแล้วแล้วก็กลับบ้านก็ขี่ควายมาพี่น้องขี่บ่ฮอดบ้านก็บ่นควายนั่นก็บ่นว่าหนักว่าเมื่อยแต่คาดนาไถนาก็เมื่อยแล้วยังมาขี่หลังเฮาอีกอยู่ก็ได้ลงพี่น้องก็ได้จูงไปนำกันมื้อหลังมาเป็นมื้อคาดนามื้อคาดนานี่คาดสิมันแล้วสามไร่นาเจ้าของนานั่นจนว่าเที่ยงยังบ่ทันได้ปลดแอกปลดคาดอยู่ควายก็เลยฮ้องขึ้นเนาะโอ้ยปานใดสิปลดคาดเดี๋ยวนี้มันเมื่อยแล้วนี่มันล้าแล้วนี่หิวหญ้าหิวน้ำก็หิวนี่สมาใส่กำลังคักแท้ควายนั่นฮ้องใส่เจ้าของคนเลี้ยงนั่นเจ้าของคนเลี้ยงนี่ก็บ่ปลดแอกปลดคาดเด้พี่น้องคาดไปเสยบัดนี้ควายมันโมโหพี่น้องควายมันสูนเนาะมันก็แล่นตัวมันห่าวออกจากไร่นาที่เพิ่นคาดน่ะแหมมันแล่นแฮงมันบ่ล่ะเพิ่นก็จับคาดแอกก็อยู่คอคาดก็ติดกันกับแอกกับเสือกแอกนั่นห่าวออกจากไร่นาก็โด่งโด่งโด่งพี่น้องโดดลงไปคาดนั่นก็เกาะไปนำคันไถนาอันคนเจ้าของควายนี่ก็ลากไปนำควายลากไปกับคาดมันบ่ทันได้วางเด้คาดนั่นคนทันได้วางควายไปหยุดอยู่เพราะว่าคาดมันไปเกาะตอไว้เจ้าของควายนี่โอ้ยเจ็บระบมไปทั้งตัวสูนก็สูนพี่น้องโมโหบัดนี้ลุกขึ้นมาได้เหลียวหาไม้ไปเห็นไม้แดงท่อนหนึ่งไม้แดงแก่นหล่อนพี่น้องมันจังแกนได้ไม้แดงบ่ล่ะจับค้อนไม้แดงได้มันคือปากเป็นแท้ควายนี่ว่าซั่นตีใส่ปากควายพี่น้องฟันร่วงข้างบนนี่ฟันร่วงเบิดเลยฟันควายร่วงลงมาน่ะบัดนี้ควายนั่นสิเว้าเว้าบ่ออกพี่น้องเพราะว่าฟันข้างบนมันร่วงลงเบิดล่ะได้แต่เฮ็ดปากมาแบบนี้แหมน้ำตาไหลบัดนี้ยืนน้ำตาไหลควายนั่นเว้าบ่ได้เพราะว่าฟันข้างบนบ่มีแล้วเจ้าของคนเลี้ยงนั่นบ่ปลดฮอดแอกบ่ปลดฮอดคาดโมโหหลายว่าอั่นควายบ่เจ้าของแล่นออกจากไร่นาน่ะแหมเจ้าของอั่นเจ็บน่ะแหมอั่นไปนำคาดมันก็พาดไปนำคันไถนาพี่น้องย่างกลับไปเถียงนาควายนั่นยืนอยู่กับหม้องพี่น้องยืนแล้วก็นอนนอนแล้วก็ยืนตากแดดอยู่หั่นล่ะแดดๆนั่น บัดนี้ ควายเนาะมันอยากเว้าเนาะมันเคยเว้า มันก็เลยฮ้องตะโกน ก็สิบอกว่ามันแดดนั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นเสียงเว้าพี่น้องมันบ่เป็นคำเว้า มันเป็นคำว่าว้าจั่งซี้แหมพี่น้องคือควายงัวปัจจุบันนี่ล่ะคือควายถ้าเวลามันร้อนมันหยังจั่งซี้ มันก็สิฮ้องบอกหั้นนะอยากกินน้ำมันก็สิฮ้องบอก บัดนี้ เจ้าของนานั่นก็เลยหันไป ก็เลยตกใจว่าควายเว้าบ่ได้พี่น้อง ก็เลยฟ้าวลงไปหาควาย ไปหาบัดนี้เอ้า เว้าก็ดู เป็นหยัง คือเว้าบ่ออกเสียง บัดนี้ควายนั่นก็ได้แต่ว้าว้าว้าอยู่จั่งซี้แหม ก็เลยได้จูงควายขึ้นมา นั่นล่ะพี่น้อง มื้อหลังมา เจ้าของนี่ก็เอาควาย ไปคาดนาไถนา ควายก็บ่ปากพี่น้อง มีแต่คาดกับไถ เว้าบ่เป็นเว้าบ่ได้เพราะว่าฟันร่วงออกเบิดข้างบนนั่น บัดนี้เจ้าของอั่นคนเลี้ยงนั่น ไถนาคาดนา ก็คาดอยู่เบิดมื้อ ก็คาดได้เพราะว่า ควายน่ะบ่สามารถสิเว้าได้แล้วบ่สามารถสิพูดได้แล้ว นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยเป็นตำนานเล่าขานนานมาว่า สาเหตุ ที่ควายบ่มีฟันข้างบนน่ะ มันเป็นเรื่องราวแบบนี้ล่ะพี่น้อง อีแม่เล่าให้ฟัง เท่าทุกมื้อนี่ล่ะควายก็เลยเป็นปากบ่เป็นเว้าบ่ได้พูดบ่ได้ ก็ได้ใช้แต่ภาษาใบ้ฮ้องใส่เจ้าของ หิวน้ำหิวหญ้าแหมพี่น้องร้อน ก็สิใช้ฮ้องเอาเบเอาน่ะแหมพี่น้อง ว้าเอาจั่งซี้แหม มันก็เลยเป็นมาเท่าทุกมื้อนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ควายนี่สิบ่มีฟันข้างบนเดะ ควายนี่เกิดมาก็บ่มีฟันข้างบนเลย นี่ล่ะมันเลยเป็นตำนานเล่าขาน เรื่องราวของ อันสาเหตุที่ควายบ่มีฟันข้างบนนี่เป็นมาแบบนี้แหละพี่น้อง ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานฟังนำกัน แต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวเรื่องนี้ก็ยายดวนนี่ ได้รับจากอีแม่อีแม่เป็นคนเล่าให้ฟัง ยายดวนก็เลยเอามาเล่าให้พี่ให้น้องฟังอีกทอดหนึ่ง ถ้าพี่น้องฟังแล้วล่ะ ว่าม่วนเนาะยายดวนเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายดวนก็สิไปหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พี่น้องฟังอีก คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง จึงพ้อกันเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ